ระบบมันมีหมุน ทรีดีนะนี่มีหมุนดูห้องให้ดูนะ
สามร้อยหกสิบองศา อุ้ยเลิศ
อุ้ยโอ้โหนี่ริมถนนเลยเหรอ
เฮ้ยเลิศนะ
เออถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยร้านตัดผม
เต้ย เต้ยทำรายงานสบายเลย
ห้องไหนอะแบบลมดีไม่ดีอะเข้ามาแป๊บเดียวรู้เลยนะนี่ติดรถไฟฟ้าจริงนะเห็นรถไฟฟ้าเลยเนี่ยรถไฟฟ้าวิ่งไปผ่านเรื่อยๆมีสระว่ายน้ำด้วยนี่แล้วก็ผ่านไป เนี่ยเหรอคณิษฐาเฮ้ย
ไหนวะ
เหมือนเขาเพิ่งรีโนเวทเลยนะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยสีดูใหม่มากอะ
มีนาคม
อ๋อนี่ไงมีห้องว่างอยู่ห้องเดียวเออผมไม่ได้ร้อนนะแต่ผมขอ test พัดลมเฉยๆนะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาจุนะครับนี่เมื่อกี้เห็นอะไรไหมที่ผ่านมาเห็นออฟฟิศผมใกล้เสร็จแล้วแต่กำหนดการเดิมเนี่ยจะเสร็จประมาณมกราแต่มันก็ถูกเลื่อนมาตามสไตล์การก่อสร้างตอนนี้เป้าหมายออฟฟิศเราจะเสร็จประมาณเดือนมิถุนา อ่าแต่ว่ามันอยู่ใกล้แล้วไงคือทุกอย่างมันต้องต้องเตรียมการและทั้งแบบข้าวของในออฟฟิศรวมไปถึงช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ต้องเตรียมการในการย้ายเข้ามาสู่ออฟฟิศใหม่แล้วมันก็ต้องเริ่มหาอุปกรณ์อุปกรณ์สำนักงานคอมพิวเตอร์หรืออะไรแบบนี้เออถ้าใครมีแนะนำก็บอกกันได้เราอยากได้แบบอุปกรณ์ที่คุณภาพเพื่อผลิตงานที่คุณภาพ <laughs> และร้อนแบบนี้ต้องเอาอะไรเอาอะไร
แอร์แอร์เย็นเย็น
ต้องมีแอร์แบบแนะนำไหมครับอยากได้แอร์ที่มันแบบเย็นๆปรับอากาศได้รวดเร็วประหยัดไฟแล้วแบบระหว่างทำงานก็มีสมาธิเพราะมันเงียบ
ประหยัดไฟ
แนะนำมาหน่อยว่ายี่ห้ออะไรดีอืมคอมเมนต์มาบอกหรือติดต่อมาก็ได้ตรงนี้ <laughs> อ่านั่นแหละที่บอกคือนอกจากเราต้องเตรียมออฟฟิศเพื่อให้เข้ามาแล้วอีกสิ่งหนึ่งคือน้องๆที่อยู่ไกลออฟฟิศอยู่ใกล้ออฟฟิศที่อยู่อาศัยของเขาก็เป็นเรื่องสำคัญน้องวิวเนี่ยน้องวิวเขาอะมาเช่าคอนโดผมแถวๆนี้รอไว้ประมาณสองปีกว่าแล้ว ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการใกล้เลยแต่ว่าผมมีคอนโดอยู่แถวนี้ในโซนปิ่นเกล้าเนี่ยนะมาเช่าอยู่ซึ่งเตรียมรอซึ่งเขาก็จะใกล้มากแทบจะวิ่งมาได้อย่างบางคนเนี่ยเต้ยอ่าเต้ยอยู่แถวเตาปูนซึ่งใกล้แล้วแต่มุมมองเต้ยก็อยากย้ายมาอยู่ใกล้กว่าเพราะเต้ยเช่าอยู่ใช่ไหมตรงนั้นมันก็เลยจุดประกายเป็นไอเดียของ อี พี นี้คือผมเนี่ยจะออกไปตามหาห้องพักรายเดือนในในโซนปิ่นเกล้าเนี่ยแหละและทีนี้เราก็อยากรู้ไปด้วยเลยไงพร้อมน้องๆพร้อมทุกคนว่าในแต่ละระดับเงินเดือนในแต่ละ range ราคาห้องพักเนี่ยมันจะได้ห้องพักเป็นยังไงสภาพแวดล้อมเป็นยังไงความสุขสบายในแต่ละที่เป็นประมาณไหนก็เลยจะพาไปดูพร้อมๆกันซึ่งที่ผมวางไว้เนี่ยก็วางมาสามเงินเดือนก็จะมี สามหมื่น บาทอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบทำงานเป็น senior แล้วนะ senior หน่อยละแล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทอันนี้ก็จะเป็น feel
เริ่มต้น
ปริญญาตรีจบใหม่อืมเพิ่งออกมาแล้วก็จะมี
ช่วงเริ่มต้น
range ที่คำนวณจากค่าแรงขั้นต่ำแล้วกันคูณคูณออกมาตีซะว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทอ่าอันนี้เป็นสาม range ราคานะแต่ว่าการที่เราจะแบ่งสัดส่วนของรายได้เนี่ยมาเป็นค่าที่อยู่อาศัย ตามหลักการเนี่ยมันมันก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แหละงั้นวันนี้เราตีซะว่าเราให้ค่าที่อยู่อาศัย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเผื่อว่ายุคนี้มันต้อง work from home ทำงานจากบ้านอยู่ในห้องเราเยอะก็มันจะออกมาเป็นว่ารายได้ สามหมื่น บาทเนี่ยก็จะอยู่กับค่าห้องพักราคาไม่เกิน เก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยก็จะราคาไม่เกิน ห้าพันสี่ร้อย บาทและ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทราคาไม่เกิน สามพันสามร้อย บาทวันนี้เราจะไปหาสามเลนราคานี้พร้อมยัง อ่ะที่แรกไม่เกิน เก้าพัน บาทจริงๆแบบ search มาขึ้นเยอะอยู่นะเอ้ย
ขึ้นเยอะขึ้นเยอะหกพันถึงหนึ่งหมื่นที่ได้ดูห้องห้องใหญ่มากของพี่มาร์ทเหมือนเดียวกับที่เต้กำลังหาอยู่เลยเนี่ย
อันนี้
หกพันถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันมันน่าจะอยู่ในเลทแบบ
River View พี่ขอดูรูปก่อนเดี๋ยวนะอ๋อนี่รูปอยู่นี่เอ้ยมันมีหมุนระบบมันมีหมุน ทรีดีนะนี่
สามร้อยหกสิบองศา
มีหมุนดูห้องให้ดูนะสิบนาทีไปเลยไหมไปดูไหมไปดูไหม
วิลเลิศ ไปดูอันนี้ก็ได้นะมันน่าสนใจอยู่
อ่ะไป River View เอ้ยแต่เต้ยนั่งนั่งผิดผิดท่านะ
เอาเหรอ
ขาขึ้นมานิดนึง
อ๋อได้ว่ายังไงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเออนั่งแบบพี่พิษอะแบบประมาณนี้เออ
อ่าครับผมพี่
พี่ได้รู้สึกว่าพี่เป็นพี่โอ๊ตหน่อย
ว่าไงครับพี่
อ่ะมึงมึงต้องหัวเราะแบบพี่โอ๊ต
เฮ้ยนั่นดีเจนุ้ยวะ
มีวันนั่งผม
เอ้ยนี่คอนโดวิวคอนโดวิว
อ๋อ
มาร์ทไม่ไล่ไล่ไอวิวออกให้เตอร์อยู่แทน
เออว่ะ
มึงย้ายของออกเลย
วิว มึงเก็บของ
แรงมาก
ก่อนคลิปออนแล้วออกไป
แล้ว อุ้ยโอ้โหนี่ริมถนนเลยเหรอ
เฮ้ยเลิศนะ
เออถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยตึกทรงดีนะ อ่ะ
เฮ้ยร้านตัดผม
เตย เตยทำรายงานสบายเลย
ใช่มีร้านตัดผมด้วยเนี่ย
เจ
เย้
ไปเดี๋ยวพาไปสำรวจเอ่ออาคารแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปที่ห้องนะให้เขาพาไป feel โดยรวมมันก็ดูโอโถงนะแล้วก็ด้วยตานี้สะอาดสะอ้านนะถือว่าเขาดูแลค่อนข้างดี อ่านี่ไงที่จอดรถโดยรอบแล้วก็นี่หัวป้าจิ๋มข้างหลังด้วยธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบอ้าวห้าสิบสี่สิบไปละ จรันอ่ะสวัสดีครับแม่นี้ไปส่งบนห้องได้ไหมครับ ก็คือต้องมากินที่นี่ อ่าโอเคครับอ่านี่มีห้องซักผ้าด้วยเหรอครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เขาก็มี ห้องซักผ้าตู้ซักผ้าให้เลยหยอดเหรียญเนี่ย เออไม่ไม่รู้มันสะอาดไอคิวเราเอากล้องลงมาหน่อย
ต้องลงไปซัก
เออเราไปซัก
ตามหนังฝรั่งนี่คือจุดพบรักนะ
ตรงนี้เหรออ๋อแบบ
ห้องห้องมาแบบเจอระหว่างรอผ้า
สมมติผมรออยู่ปุ๊บมีผู้หญิงมาซักเครื่องข้างแล้วก็แบบส่งยิ้มให้กันสักพักตะกร้าที่เขาหยิบมาเสื้อผ้าผู้ชาย <laughs> เศร้าวะ
ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูห้องกันดีกว่า เอาไปได้เลยครับเอออุ้ยแอร์ฉ่ำมาก
เฮ้ยกว้างอ่ะ
อันนี้ประมาณกี่ตารางเมตรครับ
ประมาณสามสิบห้า
สามสิบห้าเห็นไหมใหญ่กว่าห้องที่ผมให้บิวเช่าประมาณห้า หก เจ็ดตารางเมตรอ่ะแล้วสัญญาเช่าขั้นต่ำมันเป็นยังไงครับ
แปดพันห้านี่คือต่อหนึ่งปีค่ะ ถ้าช่วงสั้นก็อาจจะเก้าพัน
หนึ่งปีขั้นต่ำแต่ถ้าสองปีสามปีก็ราคาเดิม
ใช่ค่ะ
ลองก่อนลอง
ปกติเทสเตียงไม่ได้ทำอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวผมจะลอง test นอนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกัน
แล้วกองจับไหม
จับจับ
จับ
จับไว้ แล้วก็เขาก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนี่
บิวอินบิวอิน
เออ built-in โต๊ะชั้นวางทีวีอะไรอย่างงี้ตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้แต่คิดว่าถ้าใครไม่พอก็มันมีที่พอมากพอสำหรับแบบ
ขึ้นอีกตู้
อืมอุ้ยแต่ตู้เขาใหญ่อยู่นะ
ก็ทำอาหาร
ไอ้ห้องน้ำห้องน้ำสำคัญนะ เอ้ยอ่า
แยกโซนเปียกแห้ง
นี่ผม test เลยชักโครกกดดีโอเค สายฉีดสายฉีด โอเค
วิศวกรตรวจบ้าน
เออไม่แต่จริงๆผมมาดูผม test อย่างนี้หมดเออ
รถไฟฟ้าหรือเปล่า
วิวก็เป็นเรื่องสำคัญจริงๆอันนี้ก็แบบเขามีโซนซักล้างให้ด้วยนะตรงเนี้ย นี่เขาก็มี space ให้ ตั้งเครื่องซักผ้าเพราะว่ามีมีน้ำดีเดินไปแล้วด้วยแล้วสบายซักล้าง
วางราวตากได้เหรอกู
อืมคือจริงๆแบบห้องไหนอะแบบลมดีไม่ดีอะเข้ามาแป๊บเดียวรู้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นช่องลมอะแต่นี่คือติดรถไฟฟ้าจริงๆนะเห็นรถไฟฟ้าเลยเนี่ยรถไฟฟ้าวิ่งไปผ่านเรื่อย
ออกมายืนชิวไหม ยืนชิวมอง
ๆเออ อาแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องคิดเวลาเราจะอยู่หอพักก็คือเรื่องค่าน้ำค่าไฟเป็นไงเต้ยที่ถามมา
ได้ถามแม่เขาแล้วแม่เขาบอกว่าค่าไฟหน่วยละเจ็ดบาท
หน่วยละเจ็ดบาท
ค่าน้ำหน่วยละสิบเก้าบาทขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขั้นต่ำก็คือเหมือนสมมติว่าเกิดแบบเจ้าของหอเขาไม่อยู่ห้องอ่ะมันก็จะมีค่าขั้นต่ำในแต่ละเดือนที่ต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาท
ก็คือหนึ่งร้อยแต่ถ้าใช้เกินก็คิดตามจริง อ่ะส่วนค่าไฟเป็นคูณเจ็ด เจ็ดหน่วยละเจ็ดบาทถือว่าโอเคปะอ่ะอันนี้คือห้องแต่เมื่อกี้พี่เจ้าของเขาบอกว่ามีสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวไปดู
หน่วยละเจ็ด
facility กันว่าเออมันจะอยากเป็นยังไงปะ เชื่อเลยว่าไม่ค่อยมีคนมาว่ายคือส่วนตัวด้วยอ่ะเพราะว่าจริงๆคนมาอยู่หอมันทำงานแล้วมันก็เหนื่อยแล้วอ่ะอุ้ยโอ้ยคอนโดเขาทำเล สวยนะเนี่ยเห็นปะ มันเป็นตีบแบบ ไอ้แบบหอเขาอะ
นี่มีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ
เออ อ่ะของภายใน Riverview ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปสำรวจรอบๆหน่อยว่าเออรอบบริเวณเนี้ยมีอะไรบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วความเป็นอยู่นอกจากในห้องเราบริเวณโดยรอบมันก็สำคัญร้านอาหารร้านค้าต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปสำรวจกันอ่ะตรงเนี้ยเรามาถึงแยกบางพลัดแล้วแป๊บเดียวเลยหนึ่งนาทีก็จะมีโซนแบบร้านอาหารของกินแล้ว ลองหน่อยไหมล่ะ มีโตเกียว
โตเกียวอร่อยมากข้างทาง
เขาบอกว่าโตเกียวที่เด็ดอร่อย
จริงเหรอโตเกียวอีฟซื้อหน่อยไปซื้อเลยดีกว่ามาอร่อยไหมครับร้านนี้ อร่อยเหรอ สั่งได้เลยไหมครับเอาเอาหมูสับกับไข่หกอัน หมูสับไส้กรอกหกโอเคครับเดี๋ยวมาเอานะครับ ครับก๋วยเตี๋ยว ตามสั่งผัดไทยอันนี้ขายอะไร
นี่ไงเดี๋ยว
เตี๋ยวข้าวใช่และ นี่งงมากประตูตลาดที่สวยสุดที่ผมเคยเห็นมาตลาดกรุงธนใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เลยฮะเอาเป็นว่าตรงนู้นทำเลทองนะผมว่าของกินของใช้ facility ทุกอย่างคือ ครบเอาจริงนะ Riverview ถ้าถามว่าทำเลโดยรอบให้เต็มนะให้เต็มนี่แล้วก็ผ่านไป เขามีวินอยู่ข้างหน้าด้วยทำเลดีนะเดี๋ยวนะเออสมมุติสมมติถ้ามาอยู่นี่แล้วไปอยู่ออฟฟิศ
เต็นปิ่นตีว่าน่าจะพอๆกันใช่
ไม่พาต้าพาต้าเนี่ย
เออเนี่ยพาต้า
ห้าสิบบาทแพงเลย
มันเร็วไง
มันเร็วมันเร็วนั่นแหละก็ใกล้มากก็คือขวามาก็มีมีครบทุกอย่างอ่ะไอ้แยกนี้มันโหดว่ะเอาจริง แยกบางพลัดถือว่าเป็นแยกที่ใหญ่นะ เอาเอาตัวห้องก่อนตัวห้องคือเขาเป็นหอพักคล้ายๆอพาร์ตเมนต์เก่าแต่ว่าเขาก็มีการดูแลรักษาที่คิดว่าเขาทำมาอย่างต่อเนื่องนะ
ครับ
คือทุกอย่างมันไม่ได้ดูโทรม
อืม
ก็ยังยังดูสะอาดดูใหม่แล้วก็ห้องประมาณสามสิบตารางเมตรก็ถือว่าใหญ่ตามสไตล์หอเก่าเออแต่แค่เสียดายว่าจริงๆอ่ะมันน่าจะเป็น one bed คือมีสัดส่วนห้องนอน
อ่าฮะ
แบ่งออกจากห้องกินข้าวกับห้องเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยคือแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องว่าเออฉันจะต้องมี
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
part สัดส่วนเป็นห้องครัวห้องรับแขกก็เป็นตัวเลือกที่ใหญ่เลยเราจะได้ห้องนอนเราใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ค่าไฟก็อยู่ใน rate ที่โอเค
โอเค
ลมโกรกวิวดีและที่สำคัญมีสระว่ายน้ำเออแล้ว
แต่ว่ายน้ำคือเลือดกว้างมากพาเพื่อนมา
ดูดีมากและผมให้ที่ห้าดาวเต็มในแง่ของทำเลนะชอบมากคือใกล้รถไฟฟ้าของกินของใช้ร้านทุกอย่างครบที่นึกออกที่อยากจะมีโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือของ
ตลาด มี
Riverview เนี่ยก็คือค่าเช่าต่อเดือนรายปีนะหนึ่งสัญญาหนึ่งปีก็คือ แปดพันห้าร้อย บาท
ใช่แล้วเต้ก็ถามแม่เขาแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดแรกเข้าก็จ่ายค่ามัดจำเพิ่มมาอีกสองเดือนรวมกับค่าห้องอ่ะก็คูณเอาแปดพันห้าคูณสาม
อืม
อ่ะ
อ่าก็คือเป็น
มาตรฐานหอพัก
สองหมื่น
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อยอ่า
ก็เข้าอยู่ได้เลย
ไป
ต้องห้าม
งั้นเดี๋ยวเราหาที่ต่อไปกันดีกว่า
ต้องประมาณไม่ห้ามเกินห้าพันสี่ใช่ไหมครับ
ห้าพันสี่ อ่ะได้แล้ว
เออ
ที่ต่อไปมันอันนี้คือเอาไปใกล้ออฟฟิศเลยคืออยู่ตรงออฟฟิศเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันมันชื่อว่า พี เค Resident ห้าพัน พอดี
อุ้ยได้ได้
ห้าพัน ถึงเจ็ดพัน มีหลายหลายขนาดโอเคไป อ่านี่กลับมาตีสะพานปิ่นเกล้าคือใกล้ออฟฟิศมากอันเนี้ยคือ
มา
ก็คือซอยออฟฟิศเลย
คือถ้าตื่นสายใช่สามารถวิ่ง
วิ่ง
วิ่งไม่ได้เหรอ
วิ่งไปออฟฟิศภายในหนึ่งนาที
แต่เมื่อกี้เดินไปข้างหน้าก็มีร้านอาหารเนาะ
มีไหมพี่ลืมดูเลยอ่ะ
ก็มีร้านที่เรากินกัน
เหมือนจะมีวินมีอะไรทุกอย่างเราต้องเดินไปดูรอดูก่อนเดี๋ยวค่อยเดิน
โอเค
แล้วชาโดนี่เนี่ย
อ่ะนี่ถึงแล้ว พี เค Resident เท่าที่เห็นเหมือนเหมือนมีสองอาคารเนาะมีตัวอาคารเก่ากับอาคารใหม่เนาะ ไอ้ไอ้เช่าตู้เย็นคืออะไรอ่ะอ๋อเช่าตู้เย็น เดือนละห้าร้อย อันนี้ก็คือตึกมีสองอาคารใช่ไหมครับ
ตึกจริงๆทั้งหมดมีสาม
อ๋อมีสาม
ใช่ตึกที่เราอยู่แล้วก็ถัดไปฝั่งใช่ใช่ตึกหนึ่ง
อันนี้ตึกหนึ่งแล้วก็ แล้วอันไหนอันไหนใหม่กว่า
อันตึกสามใหม่สุด
ตึกสามใหม่สุดอ่า มีลิฟต์มี mailbox เอ้ยเออที่ไปดูเมื่อกี้ไม่มี mailbox เนาะ อันนี้มี mailbox ให้อ่าอันนี้ก็โซนซักล้างอุ้ยใหญ่นะ อุ้ยเยอะอันนี้มีหกเครื่องโซนซักมือด้วยโซนซักมือ
เผื่อแช่ก่อนไง
อ่า
ล้างมือล้างมือ เชิญได้เลยครับ
อ่า อันนี้ห้องประมาณกี่ตารางเมตรครับ
ห้องประมาณห้องคือยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ใช่ครับ
เตียงอันนี้เหมือนจะเป็น queen size
ใช่เตียงห้าฟุตครับ
อ่าห้าฟุต queen size มีโต๊ะข้าวให้โต๊ะกินข้าวอ่าตู้เสื้อผ้า
โต๊ะกินข้าวตู้เสื้อผ้า
อ่าโต๊ะแต่งหน้า ครบชั้นวางทีวีอันนี้ก็ปึ๊บ โถ ชักโครก ปกตินะครับอันนี้ขอลองน้ำหน่อยนะครับ อ่า มีมีน้ำอุ่นมีน้ำอุ่น โอเค น้ำอุ่นอุ่นดีระเบียงไหมดูระเบียงไหม
ใช่
อ๋อที่นี่เขามีนี่ให้
มุงลวด
มุ้งลวดกันยุง ไม่งั้นต้องไปติดเองนะ อันระเบียงอันนี้ก็เหมือนเหมือนกันอันนี้คือสามารถมีเครื่องซักผ้าของเราเองได้
ได้
อ่าแต่มันก็จะอบอุ่นหน่อยใกล้ชิดเพื่อนบ้าน อ่าก็คือสรุปให้ก็คือว่าค่าไฟค่าน้ำเนี่ยเขาใช้ rate จากการไฟฟ้าจากการประปาเลยก็ค่าไฟ ห้าจุดห้า ค่าน้ำ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด แต่ว่าเขาคิด rate ตามนั้นเลยแต่ว่าเขาจะมีค่าส่วนกลางเพิ่มขึ้นมาเดือนละห้าร้อยห้าสิบอันนี้ก็เป็นการคิดอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็ลองดูว่าแบบไหนถึงจะคุ้มแล้วแต่ก็ถือว่า rate เป็น rate จากโดยตรงจากทางนี้เป็นครั้งแรกที่เจอนะปกติเขาจะเป็นหน่วยแบบหน่วยคูณ
เขาจะแบบจะเขาจะบวกมาให้เลย
อ่า อ่ะเดี๋ยวไปสำรวจรอบๆก่อนว่ามีของกินไหมเท่าที่สืบมามีเลี้ยวซ้ายที่ออฟฟิศผมอยู่ทางขวาแต่ว่าไปดูตรงนี้ เออนี่ก็เดินมานิดเดียวประมาณห้าสิบเมตรอะปากซอยวัดดาวมีมีเซเว่นมีข้าวขาหมูเฮ้ยน่ากินวะ
ข้าวขาหมู ห้าสิบ
อ๋อมีร้านปังปิ้งแล้วก็นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นอ่ะก็มีอาหารได้อยู่
อ่า
ตรงนี้มีห้าหกที่อ่ะเอาเป็นว่าโซนนี้เดินมามันก็คือไม่ได้คึกคักเท่าเท่าที่แรกอะเนาะแต่ว่ามันก็มีร้านอาหารแบบ สามสี่ อย่างกับร้านสะดวกซื้อให้เลือกอ่ะมีร้านส้มตำอะไรด้วยอ่ามีมอไซค์วิน
แล้วก็ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ห้า
มอไซค์วินตำแหน่งเดียวกันแล้วเดินทะลุไปนิดนึงมีป้ายรถเมล์ทำเลก็ดีนะมีอย่างน้อยมีของกินไม่ไกลเกินอ่ะ อ่ะจบไปแล้วสำหรับที่ที่สอง พี เค Resident
ใช่แล้ว
ต่อเดือนเนี่ย ห้าพัน บาท
ห้าพันบาท
ก็คือแล้วก็เดือนแรกคือจ่าย หนึ่งหมื่น เนี่ยเข้าอยู่ได้เลย
หนึ่งหมื่นเข้าได้เลย
ค่าไฟคิดไม่ได้เป็นเรทหอ
ใช่
เรทปกติแต่จ่ายห้าร้อยห้าสิบบาทก็การคิดแบบเนี้ยก็ใครอยู่ห้องน้อยไม่คุ้มแต่ถ้าใช้ห้องเยอะใช้ไฟเยอะใช้แอร์ใช้คอมใช้อะไรคุ้มนะ
อือฮึ ผม
อืมก็ถือว่าคุ้มก็คิดว่าห้องก็ใหญ่ประมาณนึงก็ได้อยู่ได้อยู่ส่วนร้านรวงรอบข้างอาจจะไม่สะดวกเท่าที่แรกเนอะที่แรกมันมันดีจริงๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็มีแค่ร้านอาหารร้านสะดวกซื้อทั่วไป
จะไปรถไฟฟ้าก็ต้องวินมอเตอร์ไซค์หน่อย
อืมอ่ะคิดว่าเรทราคาเนี้ย ห้าพัน บาทคุณคิดว่าไงคิดว่าดีไม่ดีหรือใครมีเจ๋งกว่าในโซนปิ่นเกล้าแนะนำมาหน่อย เดี๋ยวเราไปเรนอีกเรนหนึ่ง
เออ
ไม่เกิน สามพันสามร้อย หากันดีกว่า
ได้ยังฮะ
งานงานนี้ไหมลองดูเดี๋ยวนะอ๋อมันอยู่ก็ไม่ไกลไม่ไกลนี้อยู่ตรงตรงข้ามพาต้าเลยประมาณเกือบสองโลจากออฟฟิศได้อยู่นะไปดูไหม
ลองลองดูก็ได้
ตอนนี้ก็คือไอ้ที่เรามาเนี่ยชื่อว่าคณิษฐาพาร์ตเมนต์อยู่ซอยสมเด็จพระปิ่นเกล้าสิบเก้าก็คือตรงข้ามพาต้า rent มันจะประมาณ สามพัน นิดๆนะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าตอนนี้เลขเท่าไหร่
สามพัน สามพันไม่เกินสามพันห้า
อันนี้คือของกินอ่ะไม่ต้องสำรวจเลยคือตรงข้ามพาต้านี่คือแน่นมา
เออว่ะ
อุดมสมบูรณ์
กร้าน สะดวกซื้อร้านยาของทุกอย่างมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ซอยเล็กเหมือนกันนะแต่ว่าข้างหน้าก็มีร้านทำเล็บร้านทำผม
มี มีร้านเสริมสวย
อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปคือตอนนี้ที่จอดมันอะคือหอพักเข้ายังไงไม่รู้เดี๋ยวมันต้องเดินต่อจากแมปเนาะ
คือยังหาไม่เจอแหละ
อืมเดี๋ยวไปหากันอ่ะจากแมปเนี่ยคือมันต้องไปทางนี้ตาม
ยังยัง โอ้ my god
ฟิลได้จัด
จริงหรือเปล่าพี่พานทำมาผิดหรือเปล่า
ถูกแล้วตรงนี้แหละเนี่ยพาต้าไม่เห็น
บ้านมั่วสุมสมัยเรียนต้องอย่างนี้
พาต้าเห็นไหมพาต้า อ่ะอันเนี้ยมันเป็น feel แบบเหมือนซอยรวมโซนซอยหอพักอะซอยหอ
เฮ้ยนะเฮ้ยนะ
ซึ่งคือผมว่าด้วยความที่หอมันเยอะเพราะว่าทำเลมันดีจริงๆนะ คือมันอยู่ใกล้แหล่งชุมชน เนี่ยเหรอคณิษฐาเฮ้ย
ไหนวะ
เหมือนเขาเพิ่ง renovate เลย
ใหม่
อุ้ย
นะเนี่ย
อยู่นะ
อุ้ยสีดูใหม่มากอะ
ใช่
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะมาขอดูห้องหน่อยครับราคาเท่าไหร่ครับต่อเดือน
เอา
สี่พัน
เอาไม่ใช่สามพันหรอ
อ๋อสามพันตอนนี้เต็ม
อ้าว
จะมี
แล้วห้องเหมือนกันไหมครับ
ห้องเหมือนกันไหมคะ
ห้องเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนคนละตึกมันมีสี่ตึกคณิษฐา
เล่าก่อนว่าคือมามาแล้วเนี่ยคือแม่จริงๆแม่มีห้องราคาถูกสุดเท่าไหร่นะ
สามพัน
สามพันแต่ตอนนี้สามพันอะเต็มที่เรา search มาก็เลยเลยเข้าไปดูไม่ได้เพราะว่ามีคนอยู่เต็มนะแต่ว่า hot มากแต่ว่ามีห้อง สามพันห้าร้อย เหลือ งั้นไปดู สามพันห้าร้อย
อ่ายังได้อยู่
ก่อนเพราะใกล้เคียงเพราะเป้าเรา max คือสามพันสามร้อย
มีห้องสามพันห้าเหลือให้ดูชื่อเขาหมดเลย
นี่เขาก็มีนี่บอกนะครับว่า มีบอกป้ายรถเมล์ระยะทางนี่ไงห่างจากศรีราชสองโลธรรมศาสตร์สามโล ศิลปากรสามโลสามอ๋อนี่ไงมีห้องว่างเหลือห้องเดียว ทั้งตึกอ่ะไปดูไปดูกันหน่อย อ่ะเอ่อคนที่ขี้เมานะครับลำบากหน่อยนะฮะ อ่า โอเค อ่ะอันนี้เป็นเตียงก็เป็นเตียงเดี่ยวเนาะมีตู้เสื้อผ้าชั้นวางของทีวีได้แหละอันนี้ทีวีได้มีปลั๊กเดินไปให้ตรงนี้ลม
ลมและแอร์
เออผมไม่ได้ร้อนนะแต่ผมขอ test พัดลมเฉยๆนะฮะอ่าแล้วก็หอห้องน้ำอยู่ข้างนอกแล้วก็หาห้องน้ำอยู่
เออเนี่ยหาห้องนะ
ชักโครก
ชักโครกไม่มีที่ทำน้ำอุ่นให้
น้ำแรงสะใจ
ทำแรงได้อยู่ก็ได้ feel แบบริมเบียงนะโอเค ในหอ
ก็ถ้าเขาอยู่เดือนนั้นก็เดือนแรกก็สามพันห้าใช่ไหมแล้วก็ประกันไว้เดือนหนึ่งต่อต่อ
อ่าก็คือสองคูณคูณสอง
สามพันห้า แล้วก็ค่าประกันของเสียหายสามพัน
อ่า
ก็เจ็ดหมื่นเอ้ยก็หมื่นพอดี
เจ็ดหมื่นพอดี
อ่าหมื่นพอดี
อ่า
ก็คือหมื่นหนึ่งเขาอยู่ได้เลยพร้อมเดือนแรกจ่ายไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือของคุณลุงมีทั้งหมดสามตึกใช่ป่ะสี่ตึกเรียงกันมาเลยติดกัน
สี่สี่ตึก ครับ
เต็มทุกห้องว่างสองห้องอ่ะคิดดูอ่ะ
อ่า
ที่สุด
เออ
คือจังหวะที่เนี่ยมันดีอย่างคือหนึ่งมันอยู่ใน area ที่ รถประจำทาง
ผ่าน
มันมามันมาลงอยู่ด้านหน้าพอดีนะมันจะไปเซ็นทรัลก็ได้จะไปจรัญก็ได้นะฮะจะข้ามไปท่าพระจันทร์ก็ได้
อืม เออไปฝั่งศิริราชอะไรก็ง่าย
ใช่ใช่ใช่
และเน็ตก็เดี๋ยวนี้ก็มีเราเตอร์ซิม
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
เอา
อ๋อ
แล้วเหมือนกับเหมือนกับทีวีเราเราเสียค่าเคเบิลเขาเองนะแล้วเราก็บริการเขานะ
ซิมเรา เคเบิลแล้วเขาก็ไม่รู้กัน
อืมครับ
อ๋อ
แต่ก็ตอนหลังเขาก็บอกไม่ได้ใช้ไม่อะไรเราก็เลยต้องยกเลิก
อืม คณิษฐาพาร์ตเมนต์
ยังไงคะสามพันห้า
ก็ สามพันห้าก็จริงๆเกินงบไปสองร้อยเนอะแต่ว่า
ใช่
จริงๆเขามีห้อง สามพัน แต่ว่าเต็ม
เต็มไปแล้ว
แต่ว่าเขาบอกขนาดห้องก็ต่างกันไม่มาก
แล้วก็มีแอร์ทุกห้องเลยนะสามพันยังมีแอร์โอ้โห
มีแอร์ทุกห้องใช่ ของของที่นี่ค่าไฟเขาอย่างที่แม่เขาบอกไม่มีไม่มีค่าส่วนกลางก็คือเป็นหน่วยละเจ็ดบาท
ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น
เออเจ็ดเออ
ไม่มีขั้นต่ำด้วย
เจ็ดใช่เจ็ดบาทต่อหน่วยค่าน้ำก็เป็น
สิบแปดบาท
สิบแปดบาทต่อหน่วยคือจริงๆอันเนี้ยพี่ว่ามันขายทำเลเลยแหละพี่ว่ามันเป็นหอที่ทำเลดีมาก
อืม
มันสังเกตได้จากมันจะมีโครงการใหญ่ๆเพราะว่าทำเลมันดีจริงๆ
อืม
ทั้งการเดินทางซ้ายไปก็ไปปิ่นเกล้าตลิ่งเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตลิ่งชันขวามือก็เข้าไปฝั่งเอ่อหนามหลวงอะไรเงี้ยแล้วอะ
อืม
ปากซอยเขามันเจริญมากอย่างที่เมื่อกี้เห็นนะเป็นร้านทำฟันร้านอะไรแล้วเดินเข้าไปนิดเดียวคือเป็นที่นี่แล้วนะ
ซึ่งเต้รู้สึกว่าในราคา
อืมเต้ยเป็นไง
ในราคาสามพันอ่ะเต้เคยเจอนะแบบเต้ไปสมัยก่อนเต้เคยไปห้องเพื่อนราคาสามพันบริเวณโดยรอบอ่ะอาจจะแบบไม่ได้ดู
อืม
อ่ะดูเปลี่ยวกว่านี้
ใช่แต่อันเนี้ยมันดูแบบว่าเฮ้ยน่าน่ามาอยู่อ่ะ
ดูเปลี่ยวกว่านี้ อืม
ด้วยด้วยอะไรก็ตามนั้นด้วยการแบบเขาอาจจะทาสีใหม่หรืออะไรก็ตามบรรยากาศโดยรอบมันดูโอเคในการใช้ชีวิต
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาให้คะแนนเล่นๆกันในมุมมองของมัจจุแล้วกัน
อ่าเป็นไงคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเอาหมวดบอกให้เขาฟังก่อนเรา
เอาเป็นหมวดเป็นหมวดแรก
หมวดแรก
หมวดแรกเอาเป็นตัวห้องก่อน
ตัวห้องตัวห้องเนี่ยเราคิดจากเอ่อตัวห้องกับราคานะ
อ่า
อ่ามาดูว่าแบบเออเหมาะสมกับราคา feel เราแค่ไหน
อ่าต่อมาก็
อ่ะหมวดต่อมา
สิ่งอำนวยความสะดวกไหม
ก็คือเชิญวัสดุภายในภายในบริเวณอ่อหอพัก
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแบบร้านข้าวร้านอะไรที่อยู่ในบริเวณหอนะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ facility
ลิฟต์
ลิฟต์หรืออะไรก็ตามส่วนกลางอ่ะอ่าและอีกหมวดหนึ่ง
อ่า สุดท้ายเอาทำเลดีกว่าเดี๋ยวว่าทำเล
ทำเลทำเลก็เป็นร้านอาหารหรือร้านค้าต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบ
ถูกต้อง
การเดินขึ้นไป เอ็ม อาร์ ที หรืออะไรยังไงรถไฟฟ้าอะไรยังไง
อ่าซึ่งคะแนนเราจะให้แบบไหนนะคะ
เต็มห้าเ
เต็มห้า
อ่าเต็มห้าโอเคมาที่แรกราคาแปดพันห้าร้อยบาท
ต็มห้า ที่แรก แปดพันห้า River View ตัวห้องสะอาดนะสะอาดสะอ้านแล้วก็ขนาดใหญ่ใหญ่โปร่งกับราคาที่ได้แหละผมให้ สามจุดห้า
สามจุดห้าสิ่งอำนวยความสะดวกแหละ
อำนวยความสะดวก
สิ่งอำนวยความสะดวกมีสระว่ายน้ำผมชอบตรงมีสระว่ายน้ำนี่แหละคือความหมายถ้ามีฟิตเนสได้นี่จบเลยนะแต่ไม่ไรฟิตเนสเดี๋ยวนี้ด้วยความที่ห้องมันใหญ่อะ
นี่แหละ ค่ะ
เราเปิดทีวีแล้วเรายกเยอะอะไรมาเล่นหน้าดัมเบลก็ได้
อืม
อืม
มีร้านข้าว
มีร้านข้าวข้างล่าง
โทรสั่งได้
มีร้านตัดผมข้างล่างอ่ะอันนี้หอเขามีข้างในอะไรข้างในผมให้สี่
สี่นี
สี่เพราะว่าให้สระว่ายน้ำเลย
่ มา
แล้วก็ทำเลที่ตั้ง
ทำเลที่ตั้ง
ห้าเต็มไปเลยจ้านี่
ห้าเต็มไปเลย
คือรู้สึกว่ามันได้เปรียบมากๆคือขวาออกมาแล้วแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะสองฝั่งทั้งตลาด
โรตีปังมากนะ
ร้านอาหารก็แบบสามสิบสี่สิบล้านแล้วอ่ะเอา
การเดินทางก็
เออ
เข้าเมืองไม่ไกล
ใช่อยู่ใกล้สะพานสังฮีตัดออกได้
อืม
อยู่เดินมาก็เป็นรถไฟฟ้าอันนี้ทำเลเขาถือว่าได้เปรียบมาก
เออ
อ่ะต่อไป
ที่ต่อไปราคาห้าพันบาท
โอเค ห้าพัน บาท พี เค Resident
สิ่งแรกก็คือตัวห้องโดยรวมแล้วกี่คะแนนคะ
เตัวห้องพี่ให้ สองจุดห้า ว่ะ
อ่าสองจุดห้า
พี่รู้สึกว่ามันมัน drop ไปนิดนึงอ่ะ
อ่า
ไม่รู้ทำไม พี่รู้สึกว่าด้วยดีไซน์ตึกเขาเป็นตัว
นิดหน่อย
U
อืมอืม
อ่า
มันแบบมันใกล้กับอีกห้องหนึ่งมากๆอะ
อ่านึกออกเปิดแบบระเบียงมันชิดกันมาก
มากๆเลยอ่ะแบบปีนกันได้อ่ะ
ค่ะ
อ่า
เออแล้วก
แล้วก็ต่อไปสิ่งอำนวยความสะดวกในในหอของเขา
็ แต่แต่ชอบที่เขามี mailbox เขามีระบบแบบเออระบบ Delivery มีตู้มีตู้ซูเปอร์มาร์เก็ต
อืมอืม เครื่องซักผ้าอยู่ข้างในก็หลายเครื่องอยู่
เครื่องซักผ้าอันนี้ดีใหญ่กว่าที่แรกอีก
อ่า
อันนี้พี่ให้สี่
อ่าให้ซี
กับกับราคานะทุกอย่างคือเทียบกับราคานะครับ
อืม
อ่าสุดท้ายทำเลแถวนั้นค่ะ
ทำเลแถวนั้นด้วยความเป็นออฟฟิศมีนาคมทำเลมันดีมากทำเลทอง
นี่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้ใกล้ร้านอาหารแบบที่แรกร้านอาหารตัวเลือกน้อยหน่อย
ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ดีกว่า
อืมอ่ะสามอ่ะสามถือว่าถือว่าโอเคมันก็ถือว่ามีอะไรให้กินหลากหลายหน่อย
สาม โอเคและที่สุดท้ายสามพันห้าร้อยบาทคณิษฐาพันเมตร
ห้องพี่ให้สามจุดห้า
สาม จุดห้า
สามจุดห้าเพราะมีแอร์ตัวตึกเขาสะอาดสะอ้านแล้วเหมือนเพิ่งทำมาด้วยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ เนาะ
เออ
เออ
ดูใหม่ดูแบบ
ใหม่ทั้งแผงเลยนะไอ้สี่
โอเค
building ของเขาอ่ะ
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ
มีมีที่ซักปะมีมีมีตู้ซักผ้า
ตู้ซัก
สามจุดห้า
สามจุดห้าไปและสุดท้ายทำเล
ทำเลพี่ให้ห้า
ทำเลห้าเลยเหรอโอ้โห
ห้านะพี่รู้สึกว่ามันอาจจะไกลรถไฟฟ้านิดนึงอะ
ค่ะ
แต่ว่า สี่จุดเจ็ดห้า ได้ไหมพี่ขอลดนิดนึง
<laughs> ลดคะแนนนะคะสี่จุดเจ็ดห้า
เออเพราะว่ามันไกลรถไฟฟ้าไปนิดนึงก็เอาเป็นว่าอันเนี้ยเราแวะไปดูมาสามเลนราคาในโซนปิ่นเกล้าที่มันใกล้ออฟฟิศของมีนาคมถ้าสมมุติใครมีอะไรเสนอหรือไปเจอหออะไรแบบไหนมาเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยแล้วถ้าใครชอบ
อืม
อี พี นี้และอยากให้ทำในย่านไหนเนี่ยเออเดี๋ยวพวกเราไปกันได้นะก็หนุกดีนะ
บอกย่านมาเลย
ได้ เออได้เห็นความเป็นอยู่ได้เห็นต่างๆแล้วก็เผื่อแบบมีช้อยส์มากขึ้นให้กับผู้ชมด้วย
<laughs> นั่นแหละถ้าเกิดเพื่อขยับฐานเงินเดือนได้ไหม <laughs> ได้ไปดูห้อง
เออ
รู้กันเดิมได้ไหม
หรือใครอยากบอกว่า
อยากไปดูของรัว
คือสมมุติว่ามี ซี อี โอ คนไหนนะครับกำลังดูช่องผมอยู่แล้วบอกว่าฐานเงินเดือนฉันอ่ะสามแสน
เออเออ
ฉันอยากดู
จริงเหรอได้ไปดูห้องราคา
ฉันอยากดูคอนโด
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทต่อเดือนหรือเป็นค่าผ่อนต่อเดือนหนึ่งแสนบาทเนี่ยมีไหมพาไปดูฉันไปได้
เอา อันนี้ เออ
ไปได้
มาคอมเมนต์
อ่า
แต่วันนี้ร้อนมากเลยไม่ไหวแล้วอย่าลืมว่าออฟฟิศผมอยากได้แอร์ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่มาจุ อี พี หน้าจ้า
บ๊ายบาย